กว่าดิ เครื่องมันใหญ่เนาะเครื่องรอบช้าน่ะ บางโรดไปอีกแล้วครับบางโรด ดับนี่ ดึงออกไหมโรด โบกฝั่งนู้นอะเกมโบกฝั่งนู้นอะมันมองเห็นฝั่งนี้มองไม่เห็นเองตะโกนได้ไง ยืนฝั่งนู้นเร็ว เองอะเวลาโบกรถอยู่ฝั่งนู้น ดับแล้วสตาร์ทไม่ติดครับคันนี้ อีดเลยครับ เดี๋ยวหลุด ลง ยาย ช่วยดันพังมาช่วยดันใต้พัง เดี๋ยวช่วยดันด้วยรถช่วยดันเดี๋ยว รถไถช่วยดันด้วย เดี๋ยวรถไถดันด้วย เดี๋ยวหลุดกระชนหลุดเลย กระชนหลุดแล้ว
ให้แกช่วยดันดูแกดันดินอ่ะ
ก็บอกแกหน่อยว่า
แกว่ามันสูงกว่าไง
ไม่ถึงนี่ เอาออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย โยนทิ้งลงน้ำไป ไม่ขึ้นหรอก โอ้ไปไป รถหักล้อตามหน่อย โอ้แรง เอาไงวะ เอาไงวะ เอาไง เอามันจะขึ้นแล้วนี่
จะชนต้นไม้ฝั่งนี้แหละ
ชนก็ชนไปวะ เอางี้เกม สลิงสั้นกันนี้หน่อย สลิงสั้นกันนี้หน่อย ดันไม่ถึงครับ เดี๋ยวก่อน หนุนดินก่อนแกดันไม่ถึง เดี๋ยว ถอยบังดันดินเตะดันเตะเฮ้ยดันเตะเฮ้ย บานเอา รถสตาร์ทไม่ติดครับ ไปเลย เตะมาเจียวเลย ไม่ได้เกี้ยวเลย
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเลยไอ้ก็มันฟรีโลนะแต่จ้ะ สโลนะสโลไอ้ดาสโล ดาสโลเดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์หนึ่งได้รู้
เดี๋ยวด้านใต้บัดได้เป็นนืดบัดได้สโลได้จุ บาด เอาอีกทีหนึ่งทีหนึ่ง เอาไป ไปมา เดี๋ยว ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น หกล้อลากไม่ขึ้นครับ ใช้195สองเพลาครับ น่าจะได้น่าจะได้ นี่ครับดันด้วย ก็ไม่ขึ้นครับ เอ็งมาโบกฝั่งนี้ว่า มาโบกฝั่งนี้ มายืนฝั่งนี้เนี่ยมายืนข้างในเนี่ย เคย ไปเลยไปเลยเด็ดไปเลยอย่าไปนู่นหน่อย เอาไป เด็ดเด็ด ฟาดว่ะหัวฟาด หัวฟาด พ่วงติดไหมวะ พ่วงติดไหม หาแบตพ่วงดีกว่ามั้ง บองลงดันที่น้องบองช่วยดันที่น้องบัดช่วยดันที่น้องเด็ดเด็ด เด็ด เดี๋ยวดันเอารถไถช่วยดันที่น้อง เอาบองดันพ่วงดันท้องลื่น เอาไป พอเด็ดพอก่อนเดี๋ยวก่อนพอก่อนพอก่อน เทก่อนครึ่งหนึ่งครับ สตาร์ทไม่ติดลากไม่ออก ไปอีกไปอีกไปอีกยกไปเลยยกไปเลยยกเลย เลย อีก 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พอพอพอ เดี๋ยวให้ลงก่อนรอลงนิดหนึ่งก่อน เล่นของใหญ่เลยครับ175เกาะโบครับคันนี้175เกาะโบ วิ่งอ้อยครับ มาช่วยครับเกะกะ รถดินลากไม่ขึ้นครับ อ้าวไป จุดจวล ยกดินอีก ยกอีก ไปเลย ยกอีก อีกอีกยกไปเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเอารถไถมาแล้วครับนี่ บอกไม่ทันหนูบอกไม่ทันหนู
ไม่บอกเฉยๆนี่เลย
อ่ะอาจารย์เดียมาอีก
มัดหลังเลยมั้ง
เกมมัดหน่อย
ว่าถ้าเข้าตรงนั้นไม่ได้อะ
มันเข้าไม่ได้หนู คันที่3ครับนี่5610ครับจอห์นเดีย10 ล้อลากไม่ขึ้น6 ล้อลากไม่ขึ้น เอารถไถมาช่วยครับ5610จอห์นเดีย ครับ เดินยางเหรอเมน สวัสดีครับสวัสดีครับ บางโรดจมคันเดียวครับเดือดร้อน3คันรวดเลยครับ ไป เทเลยก็ได้ เทเลย จ่าเลยบัดจ่าเลย จ่าเลย ขึ้นแล้วครับ เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย เอาช่วยอีกทีหนึ่งครับไม่ขึ้นครับ โอ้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  เดินหน้าไปก่อนเลยเดินหน้าไปก่อนเลย ดันช่วยด้วยลูกดันช่วยเลยดันช่วยเลยเดินหน้าไปเลย อ๋อครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับคลิปนี้ฝากกดติดตามลำยองดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดี